ได้ใช้ปุ๋ยซีพีเห็นคุณภาพที่ดีให้ผลผลิตที่ดีรายได้ดีขึ้นสภาพเป็นอยู่ก็ดีขึ้นผมอยากแนะนำให้ชาวบ้านนั้นมาใช้ปุ๋ยของซีพีตามผมแน่มีรายได้ดีขึ้นแน่นอน
สวัสดีครับผมหนองเบสจากปุ๋ยซี.พี.หมอดินครับวันนี้ผมมาเยี่ยมชมแปลงยางพาราระดับ 1,000 วาลาย เห็นสภาพข้างหลังผมไหมครับสวยหมานะครับแปลงนี้ครับทั้งต้นทั้งใยใบทั้งเขียวดินทั้งดีวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของแปลงเนี่ยเฮียประมุขครับเฮียประมุขสวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตชมแปลงยางพาราสักนิดได้ไหมครับ
ครับ
ไว้
ยินดีครับ
ยินดีนะครับเฮียครับ
ครับ
ว่าแปลงยางพาราอยู่บนปลือใช้ปุ๋ยอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็แนะนำเกษตรกรคนอื่นมันปลือมั่ง
ครับ
ครับซึ่งการทำยางนี้ครับ เริ่มแรกที่เคยบอกก็คือยางนี่เล็กๆนี่เราต้องดูแลมัน
เริ่มก็เตรียมดิน
ครับ
พอเตรียมดินถึงก็ใส่ก้อนหลุมกับปุ๋ยอินทรีย์ซีพีหม้อดิน
ครับ
ถึงก็พอปลูกเสร็จก็ยังใช้อินทรีย์โรยบนถึงพอโตก็ใช้ปุ๋ยสูตรตอนนี้กรีดแล้วใช้ปุ๋ยซีพี15-78
ครับ หนึ่งก็คือทำไมหน้ายาง
ทำให้หน้ายางเปลือกนิ่ม
ครับ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงน้ำยางเยอะเปอร์เซ็นต์ถึง 40%
ถึงพอเราตัดเลียนี่ต้นส้มไหม
จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ่อยๆไม่ส่งกับสมบูรณ์แล้วนะ
อวบๆเลย
ดูแลได้ใบยางจะเขียว
ครับไม่เห็นเชื้อราทั้งต้นเลยนะครับพี่เป็นพออะไรกับแปลงนี้ครับพี่
เป็นพอเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์สภาพดินดีต้นยางสมบูรณ์ไม่ค่อยเป็นโรค มันช่วยได้
ครับ
บางครั้งใช้โดโลไมต์ของซีพีแหละ เสริมไปด้วย
เสริมไปด้วย มันก็ช่วยปรับสภาพดินไปในตัวกัน
ดี ครับมันจะปรับสภาพดินพอปรับสภาพดินไปแล้วเชื้อราจะไม่ค่อยเป็น
เพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์ของซี.พี.หมอดินเนี่ย
ครับ
มักสมบูรณ์แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่มีเชื้อราอื่นผสม
ไม่มีเชื้อราครับ
อัตราการใช้อินทรีย์ของเฮียที่ว่าใช้ครับ
ใช้ประมาณลายนึงประมาณ2 กระสอบ
สองกระสอบใช่ไหมครับ
ครับถึงก็ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมี
15-78จ่ายลายหลังประมาณสอบหนึ่ง
รวมสอบหนึ่งใช่ไหมครับกาเวียแล้วนี่เราเล่นในเพลงของเฮียนี่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ต้นนี่ดีมากเลยนะครับแปลว่าเฮียต้องประทับใจและชอบซี.พี.หมอดินนะ
ครับ ใช่ครับ
นั้นเราไปนั่งเล่นกันตรงนู้นสักนิดไหมครับได้ไหม
ครับ ครับครับใช่ครับ
ครับนะ แล้วเดี๋ยวเราท้าความจนถึงสภาพแปลงสภาพต้นดีอาจารย์เองแล้วนะครับเราอีแนะนำเกษตรกรคนอื่นเฮียได้แนะนำบ้างไหม
ผมได้ใช้แล้วปุ๋ยของซี.พี.หมอดินผมเห็นผลแล้วว่ามันดีจริงผมเลยเอาปุ๋ยซี.พี.ไปขายด้วยผมบอกว่าเปลี่ยนมาใช้ของซี.พี.หมอดินด้วยดีกว่าเพราะผมเคยใช้อยู่ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีด้วยปุ๋ยสูตร 15-7-18 มันจะเห็นผล ผมจะถามเขาทุกคนเลยว่าใช้ได้ผลไหมที่กลับมาซื้ออีกเพราะว่าเขาว่าปุ๋ยดี ตั้งแต่ทำสวนยางมา จนมาเจอปุ๋ยซีพีได้ใช้ปุ๋ยซีพีเห็นคุณภาพที่ดี ให้ผลผลิตที่ดี รายได้ดีขึ้นสภาพเป็นอยู่ก็ดีขึ้น ผมอยากแนะนำให้ชาวบ้านนั้นมาใช้ปุ๋ยของซีพีตามผมได้มีรายได้ดีขึ้นแน่นอน
วันนี้เบสก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับเบียร์ในการพาเบสเยี่ยมชมแปลงวันนี้ขอบคุณมากครับเบียร์ครับ
ครับ